สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ของชาวลัคนาราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2569 ในความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย ไพ่ใบแรก Three of Pentacles 3 เหรียญ The Magician ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน Four of Wands 4 ไม้เท้า King of Wands ราชาถือไม้เท้า Six of Swords 6 ดาบ Seven of Pentacles 7 เหรียญ Six of Wands 6 ไม้เท้า Devil ไพ่ซาตาน Two of Pentacles 2 เหรียญ และใบสุดท้ายได้ไพ่ Six of Cups 6 ถ้วย ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ตัวตนของคุณได้ไพ่3เหรียญ หมายความว่าความรักเริ่มดีขึ้น ความไว้ใจ ความเชื่อใจ การรักกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การชวนกันออกสังคม ออกสื่อ ผู้คนรับรู้รับทราบ การพูดคุยการจีบกัน การให้สถานะ นะ มันคือการให้สถานะ คือการบอกกล่าว ให้เพื่อนพ้องพี่น้องได้รับรู้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นความรักที่ดี มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นก้าวแรกที่จะนำไปสู่ความรักการสร้างครอบครัวในอนาคต ที่มั่นคง อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่การปรับตัวปรับใจ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงตอนนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคุณได้ไพ่เจ้าแม่จิกเชียน ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ในช่วงตอนนี้เหมือนจะคาดการณ์เหตุการณ์เดาหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ได้อย่างแม่นยำ คิดเห็นคาดการณ์ได้ชัดเจนว่าชีวิตมันจะต้องเดินทางเดินหน้า หรือจะต้องพบจะต้องเจอกับอะไรในช่วงตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนและแม่นยำ รู้ว่าคนที่เข้ามาเขาต้องการอะไร หวังผลประโยชน์ไหม เขาเข้ามาในช่วงนี้เพื่ออะไร คนที่เข้ามาใช่ไหม จะคบจะคุยจะจีบกันอีกนานไหม ถ้าไม่ใช่ก็ปฏิเสธไปได้เลย ถ้าคนที่ใช่ แค่มองตาแค่เห็นหน้าก็แวบเดียวอ่ะก็รู้แล้วอ่ะ นะคะ รู้ภายในใจ จะสามารถเลือกคนรักได้ด้วยตัวคุณเอง และจะรู้ด้วยว่าใครคนนั้นเขา คือเนื้อคู่ของคุณ คือคนที่บอกว่า มันใช่อ่ะ มันจะแสดง มันจะสะท้อนออกมาจากใจให้เห็นได้ร่วงรู้ร่วงรับ ในสิ่งที่มันเป็นไปและเกิดขึ้น ยังมองถึงในเรื่องของอนาคตด้วยนะ บางคนเริ่มคบกัน เริ่มจีบกัน เริ่มคุยกัน ให้สถานะ คำว่าแฟน คำว่าคนรัก และคุยกันมองถึงการสร้างครอบครัวเล็กๆน้อยๆไปด้วยกัน อาจจะเริ่มจีบกันให้สถานะแฟน คุยกันเรื่องมั่นหมาย การสู่ขอ การสร้างครอบครัว การวางอนาคต ไปตามสเต็ป ตามสิ่งที่มันคู่ควรและ เป็นไปอย่างเหมาะสม ได้เจอคนที่ จริงจังอะ มันเหมือนกับคนที่อายุมากแล้ว หรือบางคนสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน คนที่พร้อมอยากสร้างครอบครัว ไม่เที่ยวแล้ว อยากมีครอบครัว อยากมีคนดูแล อยากมีคน คอยถาม อยากมีคนรอกลับบ้าน มันเป็นความรู้สึกที่ อยากสร้างครอบครัว แล้วได้เจอคนที่เขา มีจิตใจมีทัศนคติที่ตรงกันกับตัวคุณ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ หมายถึงความมั่นคงในอนาคตของการสร้างครอบครัว ครอบครัวเล็กๆ ที่จะเริ่มก่อตัวกันเกิดขึ้น ด้วยสองมือ ด้วยสองคน ด้วยสองหัวใจที่พร้อมที่จะผลักดันความรักให้มันมีความสุขและเดินหน้าต่อไปในความสำเร็จ เกิดจากอะไร สิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่คิดความสำเร็จอยากจะได้ ความสมหวังในชีวิต คือการเริ่มสร้าง ตัวตน ตัวตุน ตัวคุณเท่านั้น ที่จะสร้างชีวิต ที่จะสร้างโอกาสใหม่ ที่จะสร้างความสำเร็จ ที่จะสร้างโลกทั้งใบให้มีความสุข อยู่ที่ตัวคุณ เป็นคนคิดและเริ่มสร้างเริ่มวางแผนชีวิตไว้ ในแบบที่คุณอยากเป็น ในแบบที่คุณรัก ในแบบที่คุณชอบ ชอบแบบไหน อยากเป็นแบบไหน อยากมีชีวิตอย่างไร อยู่ที่ตัวคุณเท่านั้น เป็นผู้ที่จะกำหนดชีวิตชะตากรรมของตัวเอง เช่นเดียวกับความรัก อยากรักคนแบบไหน อยากเจอคนแบบไหน อยากได้ความรักแบบไหน ก็อยู่ที่คุณเลือกและตัดสินใจ ซึ่งบอกได้เลยว่าในช่วงนี้ คุณจะได้พบกับคนที่ตรงใจ คนที่ตรงสเปค คนที่ศีลเสมอกัน คนที่รักคุณจริง และพร้อมที่จะอยากใช้ชีวิตไปกับคุณแบบยาวๆ คุณจะได้ช้อยนั้น คุณจะได้ตัวเลือกนั้น คนนั้นเขาจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณ และคุณจะได้พบเจอกับเขา และมันจะเป็นความรักที่รู้สึกว่าผูกพันกัน และรักมาก มันเหมือนคู่แท้ที่ได้เจอกัน แล้วบอกว่ารัก รักมาก หวงแหน อยากใส่ใจ อยากดูแล ส่วนทางด้านคนรักของคุณในช่วงตอนนี้ได้ไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เขาก็มองถึงความมั่นคงเหมือนกัน นอกจากการได้คบได้คุยได้พูดให้สถานะเป็นแฟนแล้ว มันยังหมายถึงว่าการเริ่มต้นสร้างครอบครัวที่ดีงาม การเริ่มต้นสร้างความรักสร้างครอบครัวที่มันมั่นคง ได้โอกาสในการที่ได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็เริ่มสร้างครอบครัว มันเป็นพลังงานบอกว่าความรักความสุขล้วนๆที่มอบให้จริงจังและหนักแน่นมาก อย่างราชาถือไม้เท้า บางคนอายุเยอะมากแล้ว ด้วยวัย ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เหมือนความพร้อมมี ขาดแค่คู่ชีวิต ขาดแค่คนที่จะมาอยู่เคียงกาย คอยให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา ต้องการคู่ เช่นเดียวกันกับตัวคุณ พร้อมและพร้อมอยากมีคู่ พร้อมอยากแต่งงาน พร้อมอยากใช้ชีวิตคู่ แล้วก็จะได้เริ่มต้นความรักที่ดีนั่นเอง มาพร้อมถึงในเรื่องของความมั่นคงทางด้านจิตใจที่จะเกิดขึ้น แม้ในอดีตสิ่งที่ผ่านมาที่เคยพบผ่าน อาจจะเคยมีในเรื่องของความทุกข์ ความไม่สบายใจ ความเสียใจ ความผิดหวังที่เกิดขึ้นในอดีตครั้งก่อนเก่าที่ผ่านมา ปล่อยให้มันไปเป็นบทเรียน ให้มันเป็นบทเรียน ให้มันเป็นสิ่งที่ พอคิดแล้วไม่อยากกลับไปอยู่ณจุดนั้นอีกเนี่ยคุณ move on ออกมา อะไรที่มันทุกข์มันเศร้า มันไม่ได้เป็นไปดังที่ใจปรารถนาหรือคิด หรือทำการใดๆได้ ปล่อยไปแล้ว move on ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มันดีกว่าเดิม ไปเริ่มต้นไปอยู่กับสังคมใหม่ ที่ชีวิตของคุณมันจะเปิดกว้างและมีความสุขในชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่คุณจะได้ใช้ ให้มันคุ้มค่าที่สุดอย่าพลาดอย่าเสียโอกาสอย่าจมอยู่กับเรื่องราวที่ มันไม่มีการพัฒนาอะไรขึ้น ทุกคนต้องการ ความรักที่ดีต้องการชีวิตใหม่ ต้องการความสุขในชีวิต ถ้าเมื่ออยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วอึดอัดใจ อยู่แล้วยังวนเวียนย่ำอยู่กับที่ ก็ต้องเปลี่ยนนะก็ต้องเปลี่ยนคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า และสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยากทำปรับแก้ไข บางทีไพ่ใบนี้ยังหมายความว่า อาจจะมีการเดินทางเพื่ออะไร เพื่อไปติดต่อเพื่อไปเจรจาเพื่อไปพบคนรักของคุณ มันเหมือนกับความรักของบางคู่นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน อาจจะมีความห่างไกลเรื่องระยะทางเวลาคนผู้คนอาจจะห่างไกลกัน ไพ่ใบนี้หมายความว่า ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา การที่คนเรารักกัน ย่อมจิตใจตรงกันไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคมีปัญหา เดินทางไปได้ทุกที่ ขอแค่ได้เจอคนที่รักจริงขอแค่ได้เจอคนหัวใจ และมันหมายความว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อได้รับชัยชนะได้รับใบประกาศได้รับโอกาสได้รับเกียรตินิยม หรือได้รับสิ่งของตอบแทนใจ ที่มีคุณค่าทางจิตใจ เดินทางแล้วไม่เสียเปล่าไปหาแล้วไม่เสียเปล่า คุ้มค่ากับการเดินทางคุ้มค่ากับการออกเดินทางเพื่อไปหาคนรัก การลงทุนที่คุ้มค่าได้ผลกำไรอย่างงาม เช่นเดียวกับความรักของคุณในช่วงตอนนี้ ทำทำไปเถอะทำด้วยใจลุยเต็มที่ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากมายแต่สุดท้ายมันจะประสบผลสำเร็จและจะได้กลับมาตอบกลับคืนมาอย่างสวยงามอย่างภาคภูมิใจ เกินความคาดหมาย นะคะเกินความคาดหมาย และในช่วงนี้บรรยากาศที่อยู่รอบๆตัวคุณคนใกล้ชิดสังคมสิ่งแวดล้อม ระวัง ระวังเรื่องความลับ ระวังเรื่องอบายมุข ระวังเรื่องคนไม่ดี มาร มันมักจะเข้ามาผจญในช่วงตอนนี้ ระวังถูกหลอกล่อ ถูกทำในสิ่งไม่ดี ในที่ลับๆ หรืออบายมุขต่างๆ หลีกเลี่ยง งานกลางคืน ไปเที่ยวกลางคืน ดึกๆดื่นๆ หรือคนที่ไม่หวังดี ให้ระวังนะคะ ไพ่ใบนี้คือเตือนให้ระวัง อาจจะไปหลงมัวเมาในอบายมุข หรือหลงตัวหลงผิดกับบางสิ่งบางอย่าง มันมักจะมีมารมาผจญ ทำให้ชีวิตความรักมันไม่ราบรื่น แต่อยู่ที่การประคับประคองตัวตนของคุณ อยู่ที่คุณ คุณต้องมีสติทุกครั้ง ไม่ว่าจะคิดหรือทำอะไรในช่วงตอนนี้ ให้ระวังตัวให้มาก และสิ่งที่คิดภายในจิตใจ Two of Pentacles 2เหรียญ ถึงแม้จะมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันบ้าง ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด มันเป็นปกติของชีวิตคู่ มันเป็นรสชาติของชีวิตคู่ ไม่มีความรักที่รักกันไปตลอดค่ะ ชีวิตคู่มันก็เป็นแบบนี้แหละ กระทบกระทั่งกันบ้าง เล็กๆน้อยๆ ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่เลิกรา ต้องเข้าใจนะคะ เพราะใบสุดท้ายของคุณได้ไพ่ Six of Cups 6ถ้วย ไพ่ใบนี้หมายความว่า คุณอาจจะได้พบได้เจอกับคนเก่า เรื่องราวเก่าๆ สถานที่เดิมๆ คนที่เคยคบกันกลับมาเริ่มรักกันใหม่อีกครั้งก็เป็นไปได้ หรือคนเก่าคนเคยเรียนด้วยกัน เด็กๆ อาจจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ในความรักในช่วงนี้ก็ดูแล้วมันมีความสุข ดูแล้วแฮปปี้มากๆ เป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้น แล้วคุณก็ตั้งใจอยากที่จะสร้างครอบครัวให้มันมั่นคง อยากทำให้คนรักเห็นในความสามารถ เห็นในความตั้งใจจริงที่คุณเต็มที่ และพยายามอยากจะทำให้มันสำเร็จ ขอไพ่ขยายความรู้สึกของคนรัก ในช่วงตอนนี้คนรักของคุณเขารู้สึกอย่างไร The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ความรักมีเข้ามา ได้เจอคนที่ดี ได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน ได้เจอคู่รัก ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดสรรในวัฏจักร ในกงล้อของโชคชะตา ตามบุญตามกรรมที่สร้างสะสมมา ยอมรับและน้อมปฏิบัติต่อไป ไม่มีอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ แต่จงพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้และสู้ต่อไป เช่นเดียวกันกับความรู้สึกของคนรักของคุณ เขาเชื่อและเขาก็จริงจัง และเขาก็หนักแน่นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆ เขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาผ่านมา ความทุกข์ความเศร้า มันคือบทเรียนในชีวิต และนับจากนี้เป็นต้นไป มันเป็นความสุข ที่เขาพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้ และพร้อมที่จะจับมือคุณและก้าวเดินต่อไป พร้อมสร้างครอบครัว และความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกันนั่นเอง และไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม ขอคำแนะนำจากไพ่ สี่ถ้วย อะไรที่คุณรู้สึกกังวล ขัดใจนิดนึงนะคะ ขัดใจนิดนึงไม่ได้ดั่งใจ ให้คุณมองภาพรวม เห็นไหมคะ ถ้วยตั้งอยู่ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งที่มันได้เกิดขึ้น การที่สร้างขึ้นมา มันยังมีสิ่งดีๆอยู่ อย่าได้ไปน้อยใจหรือเสียใจ เล็กๆน้อยๆ ปล่อยผ่านบ้างก็ปล่อยผ่าน ชีวิตมีอะไรให้ทำอีกมากมาย ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ คิดสร้างที่จะทำอะไร นะ มีเวลาอีกมากมาย ใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกวินาทีกับคนรักและการสร้างชีวิตที่มันมั่นคงต่อไป The Chariot ไพ่ของอัศวินนักรบ ไพ่บอกว่าสู้นะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคมีปัญหาความท้าทายในชีวิตเข้ามา ไม่ว่าด้านใดก็ตาม ผู้คนความรู้สึกความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ตัวคุณกับคนรักหรือคนรอบๆตัวคนใกล้ชิด ให้คุณสู้อย่าได้ถอย สู้แบบคนที่ฉลาด สู้แบบคนที่มีไหวพริบ กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ตั้งรับให้เป็นอย่างอัศวิน อย่างนักรบของผู้นี้ คือคนที่ชาญฉลาด หลักแหลม และก็กล้าที่จะเผชิญ กับปัญหากับอุปสรรค กล้าที่จะเผชิญลุยเต็มที่ แล้วคุณจะเป็นคนที่ มีความเข้มแข็ง มีความชัดเจน มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในตัวเองมากยิ่งขึ้น จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจ จะได้ไม่ต้องเสียใจกับอะไรนานๆ สู้ได้ก็ตั้งรับได้ เสียใจได้ผิดหวังได้ ก็ต้องกลับฟื้นคืนมา มีความสุขใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างอัศวินผู้นี้ อย่างนักรบผู้นี้ เป็นคนเก่งและฉลาดมีไหวพริบ สู้ๆต่อไปนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ